ครั้งที่สามสิบห้าวันที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด EP ที่สองบทสวดจุลชัยปกรณ์นามโมเมพุทธเตชะสาระตะนตัตยธรรมมิกาเตชะประสิทธ ธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิธิพัมมะจะอินทาจาจตุโรกาคัมพิลากาสามุทาภูตุงคังขาจะสพัมมะชัยยะปสิทธิปวันตุเตชัยะชัยยะทลนิทลนิอุททิอุทาทินาทินาทิชัยยะชัยยะ กะคนละตนลันดีใสนิไหลใสเสนมิรุลาชาพลนรชีชัยชัยาคำปีระสมปีนาเขนทนาคีปีสาจะภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโลกีชัยชัยาสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยา วารุณนามุคาสาตาชยยชยยะจำปาที่นาคากุรคันทกาชยยชยยะกาจะคนนตุลงสุกาลาภูชงศีหาทายากาทีปาชยยชยยะวารุณนามุขายาตาชิตาชิตาเสนนาลิปุณโสุธินารดีชยยชยยะสุกาสุขาชีวีชยยชยยะ ธารณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยยชัยยาธารณีสารตินสัทธาชัยยชัยยามังกราลัญญาภวักเขชัยยชัยยาวรุณยาเขชัยยชัยยาลักะเสสุราสุรภูชาเตชาชัยยชัยยาอามนทคขนาชัยยชัยยาราชธีราสาชัยชัยยา ปัทวิงสาพังชยชยะอรหันตาปาปเจกพูทตาสาวังชยชยะมะมหสุโรหโรหาลินเทวชาชยชยะธรรมาสุรคโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปะโขจันทิมาลาวิอินโทจเวนเตยโยจะกุเวโรวลุนโนปิจา อาคิวายโยจะปาชุนโกุมาโลทัตตรัตโกอัตถาลสะ มหาเทวาสิทธิสาปสะทโยอิสินสาวกาสะภาชัยรามุพวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโกจะทศปาโรจะชัยกังเอเตละชัยยเตเชละชัยยโสติปวัต ตุเตเอเตนะพุตเตชนะโหตุเตชยมังกัลังชายโยปิพูตาสิริมโตอวยังมาลาสาจะปาปิมตโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิ อุคคสยามโพธิมันเทปโมทิตาใัเยตถาพรมมะกนาไมเฮสีโนชัยโยปิโพตัสสิริมโตอายังมาลาชาจะปาปิมะโตปาราชัยโยบุคคกสยามโพธิมันเทปโมทิตาใัเยตตาอินทกนาไมเฮสีโน ชยโยปิพุตธาตสิริมโตะายังมารา,าจาปปาปิมโตาปาราชยโยอุโคตยัมโพธิมันเปทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคนาไมเหติโน ชยโยปิพุทธัสสิริมโตอายังมาลสาจะปาปิมัโตปาราชโยอยุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนัคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมัตโตอายังมาลสาจะปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยาม พธที่มันเทปโมทิตาชัยเฮตัธนาคขณะมเหสีนัยโยปิุทธาสิริมโตอายังมาลาสัจปาปิมโตปาราชโยอุโกสยัมพอที่มันเทปโมทิตาชัยเฮตทธาสพัมมขณา มเหสีโนชยันโตโพธิยามมเลสักยานังนันทิวตโนเอวังตะวังวิเชโยโหิชยสุเชยมังคะเลอปาราชิตบันลังเกสีเสปทวิปคะเลอภิเศเกสาปพุธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตัง มุงฆะาลังสุปปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุมาหุตตวจะสุยิตทางพัมมจาริสุปทากินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปะรากินังปัฏากินังมนกรรมมังปณิธิเตปัฏากินาปัฏากินานิกตะวานลพันตัดเต ปัาคินเออาธาลัตตาสุกิตาวิรุณาพุทธาสัสเนอโรคาสุกิตาโหทาสัเพหิยติพิสุนันตุโหนโตเทเทวะอาสมิงธาเนธิกาตาอีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโนตุสาปพตาลัขันตุสาสัสตานัลักขันตุชินาสาสนาัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมานราธายุตกาเลปวาสันตุวัสสังวัสสาวะราหกาโลคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจสัพพะกายสุขังจิตตาสุขังอลหันตุยาสารหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเงกังสมยังปะขวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนากปินทิกัสอาลาเมอาตละโคปะวาภิกขุอามันเตติภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุปะวะโตปัจจโสสุงปะขวาเอตโวเจ้าปาทาวภิกขเว ตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังสิตาวัสาทาตุตามัติตตา อมนิยามตาตาเฟสังขารานิจาติตังตถาคตโตอภิสามพูชติอภิสเมติอภิสามพูจิตวาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัจติอุตตานีกโลนติัพเพสังขาราอนิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังหิตาวดา อาตุธรรมาที ö, ่ตัตาธรรมนิยามตาตาเปสังขาราถูกขาติดตางตัตากรโตอภิสามผู้จติอภิสมติอภิสามผู้จิตตวาภิสมตวาอาติกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัจติอุตตานิกโรติสาเพ สังขาราถูกขาติปาทาวาภิกเวตถาตาดังอนุปาทาวาตถาตานังสิตาวสาธาถุธรรมะติตตาธรรมนิยามตาัาเพธัมมาอนัสตาติตงตถาคตวะพิสามภูติตยพิสมัยติยพิสามภูจิตวาพิสมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจติอุตตานิกโรติัพเพธัมมา อนัตตาติธัมโมจะพะกว่าตัมนาเตปิกูปะคะวะโตปาฏิสัอาทินันตุนสีบทสวดพระเทกรัตคาถาอาติตังนาวาข้เมยยะนาปฏิกังเขอนาค้าตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ปรองค์งถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาติตัมมีนันตังปัตตัญจานาขตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นนาคก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยทมบังตัดถาตถา,า,า,าวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทามรูหเยผู้ไดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งนเงันคอแนแคนเขาควรว่าปูนการเช่นนั้นไว้อาจเชว,ว่ากิจจะมาตะปังโกนัญญามรังสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ในอโนสังครันเตนามหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุนาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหุวรัตามาตันติตงังตังเวพัตเทกรตัตโตติสันโตอจิกเตมุนีมูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกตขันั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม <c oughs> บทสวดธรรมะสังเวครัประจวคณะตัดเพสังขาราดิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนมามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปตัดเพสังขาราุกข,า,า,า,สขา,า,าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนมามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกชนญาติเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปตัปเพธรรมานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าต,าาตนของเราอทุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามารีพาพังเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะดังเมอนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัาจวกรที่จะสังเวศอายังกาโยอาชรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนคันปัสจากวิญญาจุดโตเก่าทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงกลังอีวาปรุต่งวา่าท่านไมาตะท่านฟืนนิรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวาส,สังขาราสังขารร่างกายไม่เที่ยงหนอสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทเถวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชฌวาโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโูปสม,มสุสโก ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งตัดเพตัตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจามริสเรสิ่งที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัเทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนับทิเมเอสาสังสโยความสงสัยในความตายย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาย,ยัางกินจิ YANG KINJI KUSARANG KAMANG SAPHE PATEHI KATANG PUNYANG NO ANUMODHAN TU TUNAN TU PONTO de TRI อาทิตาธีคายุกาธาตาหนตุสุภิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาโสภิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสาเพยาคาปาเพเปตาสุภิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ อาจาริยุปัชฌายสุก <m any ak marshmallow> <Far> ิตายหงโตทุกขาปมุนจันตุสัพเพนัคตาสุกิตายหงโตทุกขาปมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตายหงโตทุกขาปมุนจันตุสัพเพสามะดินังสามิจันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวคันติมายะอิทิพัควานโมโพธิสัตวคันติมายะอิทิพัควา นโมโพธิสัตว์ตัวคัน,นติมายายติทุกขวาปฏิทานกถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคเรติิงติิงตาธรรมมาธาเนนประวัตตุกูจิตาตัวทิ้งกะระโลนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชานาวกาจะพิกโกสาลาวิกาทานกปฏิยยปัสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชราพุชาเยปีจันตัมภาวาสังเสสะตาอาตโวปปาติกานียนิกังธรรมวาลังปติจเตสเพปีทุกขาสากะโรนตุสังขยังท้าตุจีลังสะตังธรรมโมธรรมมัตราจุปุคคลาสังโคโอตุสัมโควาอาถายจะจ่าใจตาจะจาอเมิลักขะตุสัตธรรมโมสัเพปิธรรมจาริโน พุทธิสัมปาปเนยยามาธรรมเมอริยาปเตเิปัสนาหวนัวโตจัาเพปิปานิโนพุทส,สังสเดธรรมมาธารางปเวชันโตกาเรเทโวปว,วัสตตพุทธิภาวายาสัตตานางสมิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจัดละชังนิจังหลักขันติปุทธกังเอวังธรรมเมนะลาชาโนปชังลักขันตุสาปะทา เทวตาอุโยชนัคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิสัมปตังอุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัตถายาสีรังลักขันตุสัพะทาตาวนาพิตาหุนตุขาฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถา โหนตุสัพพังสุมังคังละขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุปาเวนะสโสติโันตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคังละขันตุสาพเทวตาสาปตัมมานุปาเวนะสโสติโันตุนิรันตะลังโหนตุสัพพังสุมังคังลกขันตุสาปเทวตาสาปสังคานุปาเวนะสโสติโันตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานจะยังพระลังอรหันตานันจะเตจิรังปันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตจิรังปันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานจะยังพระลังอรหันตานันจะเตจิรังปันธามิสัพโส ตพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพละหลังอรันตานันจะเตเทระคังปันตามิสัพปะโสตพเพพุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพละหลังอรันตานันจะเตเทระคั้งปันตามิสัพปะโสตพเพปุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพละหลังอรันตานันจะเตเทระคังปันตามิสัพปะโสตพเพปุทธาพระปตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรันตานังเตเจกังบันตามิสะพัสโตัพเพีพุทธาภลปัตตาปเจกานังเจียงภะลังอรันตานังเตเจกังบันตามิสะพัสโตัพเพีพุทธาภลปัตตาปเจกานังเจียงภะลังอรันตานังเตเจกังบันตามิสะพัสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนี ข้าพาเจ้าขอนอมก้าวอทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิตพระบรมราชินีนา,าพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นรักศรีมงคลแก่ข้าพาเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหลงรลได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขอ,อ่าได้มีแก่ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพาเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลท้าปิดตายยอดเสรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงหอมูลเลได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยมด้วยอนุให้เปลี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิธ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชารุปการเถิดสาธุสาธุ